เอาละฮะ สวัสดีครับผมมะเหนือและนี่ก็คือเกม WORLD WAR Z เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันที่part 2กันเลย เอาตัวเดิมแล้วกัน ทาชอน ประตูขนาดใหญ่ขวางทางรถไฟ ปกติจะมีคนคอยเปิดด้วยมือแต่ว่าวิทยุดันเงียบ ทางเลือกเดียวก็คือการออกจากรถไฟแล้วก็เดินด้วยเท้า
This can't be good.
ดูท่าจะไม่ค่อยดี
I don't trust this psycho.
ฉันไม่ไว้ใจโรคจิตนั่น ลอย ลอย เปิดประตูสิ วะ
Open the door, you twat!
เอ้ย ลอย รอยไม่ยอมตอบนะฮะ มีคนด้วย มีคนรอดชีวิตด้วยในรถไฟ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
คนเปิด ประตูที่อยู่ข้างในไม่รู้ว่า มันเมาหรือ ว่ามันตายไปแล้วสิ
We'll check it out.
เราจะไปดู
Stay on the radio.
เปิดวิทยุไว้ ไปแล้ว
We ain't alone.
ไม่ได้มีแค่เรา เอาแล้วตอนนี้เราจะไปหาคนที่เปิดประตูอีกฟากหนึ่ง ไม่เราก็เปิดเอง ไปฝ่าฝูง Zombie ไป เดี๋ยวเคลียร์ห้องก่อน
Stay sharp! We got a creeper!
โอเค
Stevie, we got a gate here.
สตีวี่ มีประตูอยู่ตรงนี้
Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Z couldn't stumble in.
เย้ ฉันสร้าง เองแหละ Zombie มันจะได้เข้ามาไม่ได้
There's multiple switches to open them.
ต้องใช้สวิตช์หลายตัวในการเปิด
Some of them are on timers.
แต่ว่าบางตัวตั้งเวลาถอยหลังไว้ด้วย
Have fun.
Damn.
แดม
Where's the switch?
ไหนสวิตช์ล่ะ นี่ไงสวิตช์อีกอันนึง
Hurry, hit the next switch.
ยังไงนะถอย หลังอยู่10 กว่าวิ
Come on now, creep. I know your ass is there. Switch is done.
ไปเปิดแล้ว โกโก้ มีเสีย งด้วย
We got another gate in here.
นี่ไง
Keep your eyes open for a switch.
เราเจอประตูอีกอันนึงแล้ว ช่วยกันหาสวิตช์เปิดประตูอีกแล้ว
Loading.
ไปหา3 อัน
We got a creep.
อันนี้หา3สวิตช์อ๋ออยู่ข้างบน ข้างล่างก็มี อันที่ 1
Hurry, hit the next switch.
นี่ไง reset 1 นาที ต้องเปิด3อันภายใน1 นาที อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบน ชึบ
Hurry, hit the next switch.
ใส่ยุ้งไหนอ้ายไอตัวใหญ่มาอีกแล้ว ยิงมันยิงมัน ไอ้แก๊ส นี่ยิงแก๊สก่อน เดี๋ยวลำบาก
No more bull.
โหเต็มเลย
We gotta move fast.
Reloading. Shut up the screamer.
เดี๋ยวยิง Screamer ก่อน
I see the screamer. Scratch one screamer.
ไอตัวนี้พอมัน ตะโกนออกมาแล้วมันจะเรียกพวกออกมาเต็มเลยแบบเนี้ย
We've got limited time. Let's move. Start over. Not fast enough.
เราต้อง เริ่มใหม่ เราเร็วไม่พอ ว้ายเกินเวลา เคลียร์พวกนี้ก่อน มา
You know where that came from.
reset เลย
Eyes open. We got a hider.
เปิดใหม่
Hurry, hit the next switch.
วิ่งหาสวิตช์อีกรอบ ต้องทำเวลา เดี๋ยวมัน reset ใหม่ เฮ้ย
Hurry, hit the next switch.
นี่ไง ต้นตอของเสียง
Fresh ammo coming up.
ไปอีกอันหนึ่ง น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย มีเสียง นี่ไง เฮ้ย มีตัวเนียน 2 ตัว อีกอันหนึ่งชึบ
We've got limited time.
เสร็จแล้ววิ่ง
Let's move. Stevie, tell me there are no more gates.
สตีวี่ บอกฉันซิว่าไม่มีประตูแล้ว เหลืออีกอันหนึ่งลูกพี่ เหลือประตูหนึ่ง ไปวิ่งก่อน
Did you guys catch up with Roy yet?
เจอรอยกันหรือยัง มันสูงประมาณ 5 ฟุต 7 มันติดตัง ผมอยู่
I might have put a bullet in his head about a minute ago.
กูจะยิงหัวมึงถ้ามึงไม่เงียบ
We got everybody?
เอ็งเจลแม่ง โหด
Moving forward. No roof.
ไม่มีหลังคาไม่ดีแล้ว
Man, this is bad.
Stevie, I think we're in the main hub.
สตีวี่ฉันคิดว่าเราอยู่ในส่วนควบคุมหลัก โอ้ปลาตัวน้อยๆของฉันเจอทะเลแล้ว ในนี้จะมีห้อง control 2 ห้องไปทางขวาก่อน ทางขวาก็น่าจะเป็นตรงนี้แล้วมั้งเอ้ยยิงไม่โดน กล่องพยาบาลกล่องหนึ่ง ตอนนี้เราต้องไปเปิดประตูอุโมงค์2ที่ เดี๋ยวเราสำรวจก่อนมีอะไรบ้าง
Fresh ammo coming up.
อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น
All right.
C4 เปิดประตู
Found a door smasher. Come on, give me something.
ยังมีประตูล็อกอยู่ เราใช้เปิดมันได้
Okay.
M16 เอามาก่อน Screamer นี่ไงตรงนี้ เดี๋ยวยิงมันก่อน เดี๋ยวมันเรียกพวก โอ้ยนี่ไงยิงไม่ทัน Boomer ด้วยระเบิดตุ้ม อ้ายโอ้ยตัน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  ขึ้นก่อน อ๋อ นี่ประตูนี้เปล่าวะ ที่เปิดใช้ C4 นี่ไง เอ้ย มันยังไม่ตาย เอ้ยแต่กดไปแล้ว ออกไม่ได้ เอ้ย มันมาแล้ว
Blowing the door. Grenade.
ปาระเบิดก่อน น่าจะตายแล้ว โอเค ประตูเปิดเรียบร้อย สำรวจ ดูซิมีอะไรบ้าง นี่ไง machine gun
This'll help keep them back.
เดี๋ยวค่อยไปตั้ง
Come on, give me something.
นี่มีกล่อง 2 กล่อง
Sneaky Zeke is close.
เดี๋ยวให้บัน โก้ก่อน
Gonna be good as new.
I owe you.
I love you too อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ไป เดี๋ยวเราไป
Shh. Keep the noise down.
ติดตั้ง
That's what I'm talking about.
หาติดตั้งปืนก่อน นี่ไง มันจะมีจุด mark ไว้ให้ว่าเราอยากตั้งตรงไหน เอาตรงนี้แล้วกัน
Putting down a 50 cal turret.
นี่แหละข้างบน แล้วก็มีอันนี้กล่องกระสุนไข่มาอีกแล้ว เสียงข้างบน เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมอะไรให้เสร็จก่อน
This'll help keep them back.
อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ไว้ข้างหน้าแล้วกัน ตรงนี้แหละ
Putting down a 50 cal turret.
อันนี้กล่องหนึ่งอันนี้เป็นป้อมปืนอัตโนมัติ
Creeper's close!
ตรงนี้แหละ ตรงนี้ดีกว่า เอาไว้กันเผื่อมันมาข้างหลัง
We got an auto turret.
ป่ะ เสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปกดสวิตช์เปิดประตูข้างหลัง โอเค refill ให้เรียบร้อย กล่องพยาบาลอีกอันหนึ่ง ไป go go
Oh, you were all mine.
โอเค เอ้ยแมวลูกซอง เอา นี้
Door sliding open.
โอเค ประตูเปิดเรียบร้อย
That'll wake 'em up.
แบบนี้มันตื่นแน่
Oh, that's right.
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
ดูนี่สิ ฉันติดเครื่องยนต์ไม่ ได้
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
ฉันว่าพวกนาย ต้องสู้โดยไม่มีฉันแล้วแหละ โถ่ไอ้สตีวี่ไอ้เห็นแก่ตัว ปืนก็มีอยู่200นัด จะพอไหมเนี่ย มันมาแล้ว
Yeah, racking them up.
โอ้โห อย่างเยอะ ยิงแต่กำลังมัน โอ้เต็มเลย ข้างล่าง ข้างซ้ายก็มี นึกว่ามาดูคอนเสิร์ตไลฟ์อินคาม ผมนี่พี่ตูนเลย
They're climbing!
เอาเบิด ไป
Grenade going out!
จะขึ้นมา
Yeah, uh-huh.
ช่วยกันเพื่อน
Who's next?
ฝั่งโน้นก็มี เอาระเบิดไปคนละลูก
Yeah, shit! I see a creeper!
ตุ่ม ระเบิดหมดแล้ว โอ้เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย โอ้มันขึ้นมาแล้ว ไปยิง ยิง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 ข้างบนก่อนให้มัน
Fresh ammo coming up.
ถล่มลงกันเอง
Oh, yeah!
ยิงมันยิงมันยิงมัน
Racking them up.
ไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งมันกำลังปีนยิงมันยิงมัน ยิงมันเพื่อน อย่ามันขึ้นมาได้ ข้างหลังก็มา อ้าวลูกหมด ลูกป้อมปืนหมด
They're piling up to our level!
ไอ้นี่มาอีกแล้ว Screamer อยู่ข้างบนนี่ไง ตั้งป้อมแม่งเลย เฮ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังปีนแล้ว โอ้ทางซ้ายเยอะกว่าเอาซ้ายก่อน
Yeah! Oh!
ลงไปลง ไป
Who's next?
เอาลงไป
I'm out of bullets.
ขวาต่อขวาต่อขวาต่อ เดี๋ยวมันปีน อย่าให้มันปีนอย่าให้มันปีน โอ้ยช่างงดงามจริงๆบราโว
For now.
<laughs> ยังมีหน้ามาพูดอีก มารถไฟมาแล้ว
We got a creep!
เอ้ย creeper จูจู คุณตีนจริงๆน่าให้เองเจลเป่าหัว เอาละ ตอนนี้ก็รีบไปห้องควบคุมอีกห้องนึง ไปเปิดประตูให้ซะ
What are we supposed to do?
จะให้เราทำไงอะ
Way down.
ทางลงก็ไม่มี
Each have a calling in life, love.
แต่ละคนก็มีหน้าที่ที่รัก
Mine is to drive the train.
ฉันมีหน้าที่ขับรถไฟ
Yours is to push buttons.
ส่วนพวกแกก็มีหน้าที่กดปุ่ม
Let's try the vent system.
แองเจลเป่าหัวมาทีดิ ไปลองไปทางท่อระบายอากาศ ไปของเก็บหมดแล้ว โอเค
We got a fan in the way.
ทางนี้มี พัดลม
What about the switch?
นี่สวิตช์อะไร
All right, let's go. Weirdest subway station I ever saw.
ฉันเคยเห็นสถานีนี้มาก่อน อ๋อ ทาชอนเคยมาที่นี่ก่อนแล้วมั้งกอง
Come on, give me something.
machine gun เอามาก่อน
You are all mine.
ไปกันเลย หาทางไปต่อ Zombie ขวางทาง เคลียร์ทางก่อน ขวามีเปล่าขวาโล่ง
Watch it. Toxic gas down below.
ดูนั่น แก๊สพิษอยู่ข้างล่าง มีแก๊สพิษเราก็ไปไม่ได้แล้วดิ
The pipe. We can climb over it to get inside.
นั่นท่อเราสามารถปีนเข้าไปข้างใน ได้
Gotta find a way to air it out down there.
เราต้องหาทางดูดอากาศ ออกไป
I see another fan control.
ฉันเห็นแผงควบคุม พัดลม
Probably airs out the place.
น่าจะใช้ได้ จิ้มก็ให้
It's working. Gas is dropping.
มันทำงาน แล้ว แก๊สกำลังลด
It's only venting out the upper floor.
มันระบาย แค่ชั้นบนเท่านั้น
Let's go.
ไปกันเถอะ ไป ชั้นต่อไป
Next level should be safe.
ขอเคลียร์ชั้นล่างก่อน
Loading ammo.
Hey, air is safe down here.
เฮ้ย
Come on.
ชั้นล่างปลอดภัยแล้วมาเร็ว Boomer
We gotta power up another freaking
โอ้ยตัวแก๊สเอ้ยตัวใหญ่ก็มา ยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
together.
มาไอ้นี่ก็มาไอ้
I got eyes on an infector.
Spitter เฮ้ยโดนอ๋อกดตัว E
Infector's done.
กดตัว E ฆ่าเชื้อ
Shit! She got me!
ไม่งั้นเราจะกลายเป็น Zombie ไป refill กระสุนให้เรียบร้อย กดจึก
Oh, hell no.
โถ่เอ้ย สตีวี่
Stevie, the ventilation panel's missing a key.
แผงควบคุมไม่มีคีย์การ์ด
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
เว้นแต่ พวกแกจะหายใจในพิษ ได้ ฉันว่าเริ่มหาจากศพคนงานก่อนดี กว่า
We got no choice.
เราไม่มีทางเลือก
Start checking workers for the key.
เริ่มเช็คคนงานเพื่อหากุญแจ
Woo! Creeper taken out.
ไปศพแรก เคลียร์พื้นที่
Looks like the gas does nothing to the Z.
เต็มเลย
Fresh ammo coming up.
ยิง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  โอเค ไอ้นี่เนียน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  โอเค
I just frisked a dead guy, and guys,
ค้นตัวแล้วไม่มี
we gotta search bodies for the key.
ไปหาศพต่อไป โน่นอยู่ตรงนู้น อีกศพหนึ่ง ค้นตัว
I just frisked a dead guy and didn't find the key.
ไม่มีอีก แล้ว ไปหาอีกศพหนึ่ง เติมกระสุนก่อน เตรียมความพร้อม อยู่ในห้องด้วย น่ากลัว เคลียร์ห้องก่อน เดี๋ยวมันออกมากัน
Reloading!
โอเค
Guys, we gotta search bodies for the key.
เรากำลังจะไปหากุญแจ
Bingo!
โอเคบิงโก้
Key!
เจอ แล้ว
Bringing it to the control panel.
ไปที่แผงควบคุม จิ้มก็ให้
It's working. Gas is dropping.
มันทำงาน แล้วแก๊ส กำลังลดลง
We can drop down a level.
เราลงไปข้างล่างกัน ไปดีฟ่าไอ้มีตัว มีตัว มีตัว เพื่อนบัง เพื่อนบัง
Hazmat over here!
Creeper!
อีกตัวหนึ่ง เหมือนมันจะแห่กันมาเต็มเลย แผนที่นี่แดงเลย เดี๋ยวรอก่อน รอเคลียร์ก่อน มาแล้ว ไอ้ตัวใหญ่มา ยิงมัน
Reloading.
ตายมันทุบพื้นแล้ว เอือ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวฟัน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 ลูกหมดลูกหมด มา
Look at the fan switch. That should turn on the ventilation.
โอ้ยมาไม่หยุดไม่หย่อน
God damn it, stop!
เอ้ย มาไม่หยุดไม่หย่อนฟันเอ้ย creeper creeper
Shit! I see a creeper!
โอเค
Ammo!
ฟัน ถอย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 เดี๋ยวลูกหมด
Yeah! Who shot me? Who's next?
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเค หมดยัง หมดแล้ว refill กระสุนก่อน เรียบร้อย
We got a fan switch here. Let's get this aired out.
โอเค จะกดแล้วนะ จึก
No key again.
ไม่มีกุญแจ ฮัลโหล
Jesus, start looking.
เริ่มหากัน
I saw corpses one level down,
ฉันเห็นศพอยู่ชั้น ล่างแต่ว่ามันยังมีแก๊สอยู่
but there's still gas.
We gotta try. Just move fast.
เราจะลองดู แต่ว่าต้องเคลื่อนที่แบบเร็ว โอเค เร็วก็เร็ว งั้นไปแล้วนะ วิ่ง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  ศพแรก เราก็รีบขึ้นไป ไม่มี
No key.
ไม่มีขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวกากแก๊สเอือเอือ มันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน มากันเต็มเลยทีนี้
Gas bags down. Watch the fumes.
แก๊ส แก๊สตาย
Fresh ammo coming up.
โอ้ยมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน
Oh, yeah! Racking them up.
เคลียร์หลังหลังหลัง เอ้ยข้างล่างข้างล่างตัวใหญ่มาอีกแล้ว
I'm reloading.
ยิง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 
Bullets in the truck.
ยิงมัน ถูกพื้นอีกแล้วอายมันก็ไม่ บางอามา ทำผู้สาว
Couldn't get enough.
ไปเคลียร์แล้ว แปลอีกอันนึง อยู่ฟากนู้น งั้น เดี๋ยวหาทางลงก่อน นี่ตรงนี้มีบันได โอเควิ่งแล้วนะ ไปละ วิ่ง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  ศพที่สองโอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดแล้ว
No key.
ไม่มี ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอะเอะโอ้ย ไม่มีอีกแล้ว อีกศพหนึ่งฟักนู้น โอเคลงนี่ก็ได้ ไปแล้ว วิ่ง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 อ๋อมีคนมาเล่นกับเราแล้ว
Got the key. Coming up.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขึ้นมา เอ๊ะมีคนมาเล่นกับเราแล้ว มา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 เดี๋ยวรดน้ำประเชงก่อน เพิ่มเลือด โอเค
Whew.
กด จึก ไม่มีกุญแจมันโก้กด มันเริ่มมากันแล้ว
Thank God, I was a minute from passing out.
ขอบคุณ พระเจ้า เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แต่ก่อนจะออกไปเคลียร์พื้นที่ก่อน Boomer
Level down and we get out of here.
ชั้นสุดท้ายแล้ว เราจะได้ออกไป แล้ว
This tunnel looks like the right way.
เหมือนอุโมงค์จะอยู่ทางขวา โอเค รอแก๊สหมดก่อน ไอตัวแก๊สมันปล่อยไว้ หมดยังวะ โอเค ไป เดี๋ยว refill ก่อน มีกล่องยากล่องหนึ่ง โอเค MP5 ไม่เอา กล่องระเบิดเต็ม ไป
Who's first? Psst. Keep it down.
Loading ammo!
You got everybody? Moving forward.
ไป
Looks like up from here.
เหมือนเราจะต้องขึ้นไป
Swarm!
Shit!
บ้า เฮ้ย
Swarm above!
ฝูง Zombie ข้างบน จิบหายแล้ว มันลงมาหาเราวิ่ง ต้องวิ่งแล้วล่ะเพื่อน อัดรู อัดรูก่อน ปิดทาง ลงมาเรื่อยเลย เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน อัดรู อัดรู ลูกหมด
Move! They're throwing themselves at us!
วิ่ง พวกมันลงมาหาเราแล้ว
I got eyes on an
มาสิเพื่อน เอายิงเพื่อนอีก
infector.
เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าให้
Heads up! Bull!
Hold your breath.
ตัวใหญ่มา มันมาอีกแล้วระเบิดไป ไปลุงเลย ไปนู่นเลย ขามัน ขามันลูกหมด ยิงกันรู ยิงกันรู เคลียร์พื้นที่ เพื่อนปาระเบิดไป ดูข้างหลังด้วย บ้าเอ้ย มันตกลงมากันอีกแล้ว ไป ไปเว้ย เจ๊บ่นเว้ย เจ๊บ่นแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง มาเพื่อน วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าให้ก่อน อ๋อ โอ้โห เยอะเว้ย โอเค เคลียร์แล้ว
Hit the door switch!
กดปุ่มปิดประตู นี่ไงปุ่ม กด เพื่อนยังไม่เข้ามาเลย เข้ามาเพื่อน <laughs> ขังแองเจลไว้ข้างนอก รอดแล้ว เกือบไม่รอด โอเค refill ระเบิด
This'll do.
มีปืน อันนี้อะไร ลูกซอง ขอยิง ทดสอบ แมว AK ดีกว่า
Looks like we could use some help.
แล้วก็ refill โอเค
Thanks, man.
กล่องพยาบาล ให้บัตโก้เก็บไป มาเราไปกันต่อ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ไป เพื่อนมาแล้ว ประตู เคลียร์พื้นที่ ดูนั่น ฉันพนันได้เลยว่าเป็นทางกลับไปหารถไฟ ก็น่าจะใช่ทางออก ขอให้มันใช่ เดี๋ยวดูกัน นี่มี กล่อง
Come on, give me something.
โอเคมีปืนไม่เอา ปะ บันโก้มาก่อนละ สองคนตามมา
Everyone here?
ทุกคนอยู่ไหม
We're in the main hub, Stevie.
เรามาที่ Pornhub เอ้ย main hub แล้วสตีวี่โอ้โหยอดฉันประเมินพวกแกต่ำไปถ้าฉันพนันนี่ฉันคงหมดตูดแน่เลยไปเปิด
We're heading to the second door switch.
ประตู เราต้องไปหาสวิตช์เปิดประตูที่สอง โอ เค
I found some defenses.
เราได้ไอ้นี่ละ
Where are you?
ป้อมปืนอัตโนมัติ เดี๋ยววางก่อนวางไว้ข้างหน้า โอเค สวิตช์อยู่นี่แผงควบคุมแต่เคลียร์พื้นที่ก่อน
All right.
มันมาเยอะเหลือเกิน
Door should be opening.
โอเคเพื่อนกดปุ่มแล้ว
In.
ยังไม่ทันสำรวจเลยกดซะแล้ว
Reloading.
Protect the train
Looks like Black Friday in here!
ดูนี่สิเหมือนวัน Black Friday เลยไอ้สตีวี่มันกวนตีนตลอดเวลา
Hey!
เอ้ยเอ้ย
There's a tunnel boring machine next to the train!
มีสว่านขุดเจาะ อุโมงค์อยู่เปิดมัน
Turn it on and leave some skid marks!
ซะ
<laughs>
อย่าไปสนใจมันเราไปเคลียร์พื้นที่ก่อนดีกว่า มันมาแล้ว ไปไม่ได้ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
Don't let them get inside the train!
อย่าให้มันเข้ามาในรถไฟ
They're climbing!
โอเคเราต้องปกป้อง เฮ้ยตัวใหญ่มาเพื่อนโดนเพื่อนโดน
And he's down.
โอเค ปกป้องรถไฟ อย่าให้มันเข้าไปได้ เพื่อนระเบิดเอาระเบิดไปอีกลูก
Grenade out!
โอเค
Coming up.
ไอ้กล่องข้างบน เดี๋ยวเราไปหากล่องเมื่อกี้เห็นกล่องข้างบน
That came from? Yeah,
โอเค
this'll keep them back.
อันนี้ machine gun อีกอันหนึ่ง
Take out that screamer! You got a howler!
เอาตั้งตรงนี้แล้วกัน
Putting down a 50 cal turret.
เผื่อมันมาข้างบนมา ข้างบนมา
I got eyes on an infector. You gonna get up now.
โอเคตายแล้ว มาเรื่อยเลยเว้ยเอาลูกหมดลูกหมด ไม่ยอมยิง ฟันฟัน
Keep them off the train!
They're climbing!
พวกมันปีนขึ้นมาแล้ว
Yeah, uh-huh.
เร็วป้องกันรถไฟป้องกันรถไฟ โอเคยิงหัวให้มันร่วงก่อน ยิงไอ้พวกข้างบน
Everybody get some?
ยิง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  ยิงให้มันทับกันเอง
Fresh ammo coming up.
เดี๋ยวเราไม่มีรถไฟไป เดี๋ยวคนขับตาย
Oh, racking them up.
เดี๋ยวลูกจะหมดแล้ว หมดแล้วนะ
I'm out of bullets.
เดี๋ยวขอไปเติมลูกก่อนแป๊บนึง ฝ่าเลยฝ่า Zombie เรียบร้อย ไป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 
Pop the gas bag. They're piling up to our level!
พวกมันขึ้นมาแล้ว ไอตัวใหญ่มาอีกแล้วยิงหัวมัน ยิงหัวมันยิงหัวมันล้มไปแล้ว อ้าย
That all you got?
เออ
Here they come!
โอ้มาอีกแล้วยังไม่หมดอีก เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย หาเติมลูกก่อน โอ้เต็มเลย Protect the train อีกแล้ว ไปไปไป Come on
Yeah, uh-huh. Who's next?
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้แต่ฟางนี่เต็มเลย โอ้โห อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
There's more where that.
โอเคอีกข้างจะหมดแล้ว โอเคเหลือน้อยแล้ว เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันขึ้นมาแล้ว ป้อมปืนก็หันไปทางนู้นอีก ไม่ได้ช่วยยิงเลย
Yeah, baby!
เย้ สวยพี่สวย
Heading back to the train!
กลับไปที่รถไฟ ผ่านแล้ว
Hallelujah!
ฮาเลลู ยาเป็นวันที่ปวดตับสุดๆขอบคุณที่ช่วยนะดาลิง
Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
เจอกัน มึงจะทิ้งกูเหรอโอ้ยแม่เยอะ
Son of a bitch!
ยิงแม่งเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Whoa, whoa, Jesus!
นี่ฉันจริงใจนะ
Honestly, you Yanks have no sense of humour.
ไม่มีอารมณ์ ขันกันซะ เลยเอารีบขึ้นมา
Now hurry up and get on the bloody train.
ไป <laughs> น่ายิงทิ้งจริงๆ โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับ part ที่2ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเจอกัน part หน้าอย่าลืมกินนมนะครับ บ๊ายบาย